แม่จุ๋ยลงคลิปน่ารักน้องพีเจหัดเดินแล้ว ออร่าหล่อแรง ผมแสกกลางทำใจละลาย น้องพีเจลูกชายสุดที่รักของพ่อพุทธแม่จุ๋ยหัดเดินแล้วหล่อออร่าแรงมาก แม่จัดทรงผมแสกกลางให้ทำใจละลายไปเลย อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆของวงการบันเทิงสำหรับครอบครัวของจุ๋ย วรัทยา-ดีเจพุฒที่ตอนนี้บ้านครื้นเครงสุดๆเพราะมีลูกชายน้องพีเจมาเป็นความสุขเป็นสีสันให้กับทุกคน โดยเฉพาะตอนที่หนุ่มน้อยยิ้มให้ แม่จุ๋ยพ่อพุฒถ่ายรูปออกสื่อนั้น บอกเลยว่าโลกสดใสมากๆ ต้องบอกว่าเป็นเด็กน้อยที่เลี้ยงง่ายมาก เพราะจากทริปต่างประเทศที่ต้องนั่งเครื่องเดินทางไกลๆหลายชั่วโมงนั้น จะเห็นว่าน้องพีเจนั้นไม่งอแงเลยทำเอาพ่อแม่โล่งใจมากๆ พร้อมกับ plan ทริปต่อไปแบบแน่นๆได้เลยเพราะลูกชายพร้อมเที่ยวมาก ล่าสุดแม่จุ๋ยรีวิวทริปต่างประเทศของน้องพีเจ ตั้งแต่ต้นทริปจนจบทริป หนุ่มน้อยน่ารักมาก จอยๆไปกับทุกสถานที่จริงๆ ซึ่งแม่จุ๋ยได้เขียนไว้ว่า ยังไงไหนเล่า ทริปจบคลิปไม่จบจ้า รวมมิตรคลิปน้องพีเจตลอดทั้งทริปค่ะ ขอบคุณที่ปราณีแม่นะลูก เลี้ยงง่ายไปไหนไปกัน แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดทั้งทริป เอาล่ะ ฝึกบทบาทความเป็นแม่เป็นพ่อไปเรื่อยๆ ตลอดเกือบ1 ปีที่คลอดหนูมา ทั้งสนุกทั้งเหนื่อย แต่ก็มีความสุขที่สุดเลยครับ ขอให้เลี้ยงง่ายๆ ยิ้มง่าย เป็นเด็กดี และเป็นที่รักของทุกคนตลอดไปนะครับ เจ้าลูกชาย @PJPJ พิษนอกจากนี้แม่จุ๋ยยังได้ลงภาพน่ารักของน้องพีเจกำลังหัดเดินอย่างมุ่งมั่นมากๆ และยังได้ลงภาพทรงผมใหม่กับแสกกลาง บอกเลยว่าออร่าหล่อแรงมาก ขอขอบคุณภาพวรัทยา